เอ้ยไปฝั่งไหนดีวะฝั่งนี้ฝั่งนี้ป่ะฝั่งนี้ป่ะ
อย่างชอบไอ้เหี้ย
แพ้ที่ขายที่หน้านะไม่เอานะ
เดินเข้าป้อม
เออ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 
ไอ้ไอ้ไอ้เดินดิ
เป็นไรอะ
ใครบูลลี่เนี่ย
เป็นไรอะ
คือถึงถ้ามันเห็นแล้วอะเราก็เดินบุกป่ามันต่อนะเพราะว่าเกมมันจะสวนป่าล่างเราอะ
เฮียน้องสแกนมา
เดินเข้านี่นะเดินเข้านี่นะเดินเข้านี่นะ
อ่าผมเข้าไปอย่างนี้แล้ว
เอองั้นหนุ่มหนุ่มยืนรอเลยหนุ่มเดินรอเดินรอช้าๆนะ อ้อมมาหนุ่มก็
ตรงเนี้ยเชื่อดิดึงเลยไอ้เหี้ยยังไงก็โดน
ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงเดินเข้าตรงๆมามาหนุ่มเดินหนุ่มเดิน
มันตึงมันตึงเองฮะมันตึงเอง อุ้ยเอาเอา
บีบก่อนบีบบีบไปก่อน
เอา
โอ้ย
ว้าว
โอ้
ดึงไม่โดนอ่ะ ไม่เห็นไงรีบดึงไม่เห็น เดินเดินเดินหวัดเดินหวัดเดินหวัด
มาว่าขอสองคำ
ไหวปะ
ไม่นี่ไงเราสร้างความได้เปรียบได้แฟดไง
อีก็อีก็โดนแล้วอีก็โดนแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
เออเหี้ย โอเค
ไม่คือก็รู้ไงถ้ารีบดึงมันดึงก็แฟดเหมือนเดิมอะ
ถ้าเชนดีๆอ่ะ
นี่มึงมานี่มานี่
มันเจ็บ
กูว่าตายไปเมื่อกี้
ตายห่า
เออถ้ามึงเดินมาแม่งแม่งตายไป
นะไปผ่อนให้เขาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เจเจเจไม่ไม่ได้พูดทางกำลังใจเจ เฮ้ยอย่าซึม
ไม่เล่นแม่งเลยยี่
ซึมเลยซึมเลย
เฮ้ยอย่า
ระวังนะจ๊ะ
<laughs> ซึมเลยซึมเลย
ซึม
เอาอะ
เฉพาะโดนดึงนี้
ไปอย่างฉึก
<gasps> เครียดว่ะยันมีเนี่ยไม่นะ
มาดีสัตว์เปิดก่อนได้เปรียบไปสัตว์คู่ล่างเนี่ยมึง
ไปอย่าง โอ้ย
ไปป่าล่างป่าล่างอุ้ยแฟดดึก บังให้ แฟดไปวะ
รอดปะ
ไม่รอด
เชี่ยเป็นไงเจอพลังกากัดไอ้สัตว์
ตามลุงแก๊ง สวย เจ๊ very good
easy เก่งจริงๆกู บัฟเดียวนะรถมาเลยหลุมเดียวด้วยหลุมเดียวด้วย
กดละจ้ากดละจ้า
ไปได้โอ้ยรับรับมันได้ค่ะ
สวย หันไปดูพอดีด้วยจะบอกให้
แต่ช้าไอ้สัตว์เลย
เจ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 
โอ้ยกูผลได้กูผลได้กู
นี่
ได้ปะไปอยู่
มาดิมาดิบังอยู่บังอยู่
ไปอยู่มีแฟลชปะมีไม่มีแฟลชเนี่ย สวย
สวย
มีมีแฟ
อุ้ย
ไปไปไป
ดมีแฟดมีแฟด
ต่อได้ปะ
มีแฟดมีแฟดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หมดแล้วหมดแล้วกูกูฟัง
โอเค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 
เดี๋ยวกูตามชิบหายไว้วอลแล้วเนี่ย
ห้าศูนย์จังเกิลเจ็ดสองศูนย์ครับ
อะไรวะนะ
เบื่อ
บวกกูเฉย ไอ้สัส
ง่ายก็คือตอนนี้ป่ามัน
เออ
under ไว้ป่าเราชนะแล้ว
มาอีกแน่เลยว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรมาก็
ดึงได้ลองดึงได้
รอคลิปได้
เดี๋ยวเขาเดินรับนะ อาปู ตัดปฏิกิริยามันแปลกๆกูว่าแล้ว
นะ ไปอยู่
สวย
ได้กันได้กัน
วิว
ไม่น่าได้นะไม่มี skill
มันเอารูนะเข้าเวทมันน่าจะ under ตอนเนี้ย
มันจะเล่นแบบบ้าพลังมาแล้วไอ้เหี้ย
แฟดเปิดล่างได้ปะเจ๊
ได้ได้
ไม่เติม
อู้หู
ไปอยู่พี่ไปอยู่ไปอยู่
รอรอเต้นรอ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 เพื่อนรอเพื่อน
ไม่เคยเติมอุ้ย ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มานาพี่ไม่พอว่ะ เฮ้ยสวย
ชนะไง
กูหมดแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไม่ไม่ผมไปผมไป
พอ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 
ได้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  มันไม่แฟด
ใช่ no flash no flash แฟดมันขึ้นพอดี
อุ้ยเฮียช่องแห่งลมไอ้สัตว์ ไม่โชคดีทีมโชคดี โชคดีก็เคียแล้วไอ้สัตว์
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
ซึม
แม่งหนีผิดทางไอ้สัตว์
นะ
จริงๆได้ได้นะ
โอเค
ไปอยู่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 
ไปอยู่ดันอยู่ดันอยู่
กูดันอยู่ดันอยู่
ผมไล่มันละมันมันไม่กล้าละเยี่ยมโกกูเลยขนาดนั้น
กูว่าดิอย่าดูของมึงดิ
<laughs>
ไม่มันย้าย control อะ
อ่ะเอาล่าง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 
ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่
บนร้องว่ะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอาได้นะ เอาปะเฮ้ยหมอดมาหมอดมาหมอดมาว่ะ
ตอนเราว่ากูมาแล้วกูมา
กูโดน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 
อุ้ย
ชอบ
มันดึงในป้อมเหรอ
หมอดได้ปะหมอดได้ปะ
อืมมันมันดึงเขามันดึงจากไหนป้อม
โอ้โอ้โอ้
เอาสักก้อนสักก้อนเอาบอล มาแล้วไม่ครบเลย
อู้ เชี่ยแฟด
เอาอะไรเอาอะไร
เดี๋ยวดอก
โหแม่งฮิตบ็อกไอสัตว์เฮ้ยได้ได้คู่เนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอายิงมาอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยในขนมต้มในขนมต้มไอ้สัตว์ยังแบกยังแบิก
มาดิมาดิมาด
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเด้อดีฮ่
อุ้ยอุ้ย
ไม่เดินด้วย
า ไม่กูมีเทเลกูมีเทเลห้าวิห้าวิกูเกิด
ยังเหม็นเลยเมื่อกี้
อุ้ยเหี้ยแฟดชนนะจ๊ะ
ลอยบนนะลอยบนนะ
อ่า อู้เทเลอย่างนี้เกิดไปหรือเปล่า
เด็ด
<laughs>
<laughs>
โอเค แล้วมันมากลางกันทำไมเนี่ย
อ้อมหลังได้นะแต่เทสแม่งจะเคลียร์
ได้ได้
มันจะซ้อนแล้วเราจะตายหมดอะเนี่ย
มันนอนติดไม่ใช่เหรอเทไอ้นั้นอะเคโตเปีย
ไม่รู้ว่าขึ้นหรือยังอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มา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 
อุ้ยกากันมากากันมาปล่อยลิฟกันกันลิฟดีกว่าปะ
อุ้ย กันรีบดีกว่ากันรีบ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 
หมอนมาละนะ
ตกใจ
ให้มันชนปะ
ไล่เพจไล่เพจ ได้ตัวเดียว
เชี่ยกูยืนกับใครไม่ได้หรอแม่งมาหากูง่ายทุกตัวเลย
อ่าไม่เป็นไรอดทนไว้
เออครับ
สวย
ตัวตัวเราบนไว้หน่อย
ทำเป็นไม่เห็นนะทำเป็นไม่เห็นมานะทำเป็นไม่เห็นนะ หมอมีแฟดปะไอ้มาหน่อยสลัดสลัดมาหน่อยสลัดสลัดมาสลัดมาหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่ผมไม่มีอันตีนะ ต้องปล่อยแล้วอ่ะผมว่า
นิดอุ้ยอันนั้นแฟด
โอ้ยสวยได้อยู่ปล่อยนะโอ้สวย
กูแฟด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 
โอเคได้อยู่
ไอ้มิดแฟดไอ้เอดีแฟดเอดีแฟด บาไปขึ้นแล้วนะ
จะมองจะมองไม่ขออยู่กลางได้ปะ
ได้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 
อยู่ล่างไม่ได้อะฟาร์มยาเอ้ยเชี่ยกูโดนว่ะ
อุ้ยสวย
ได้อยู่ ตอนนี้เราทีมเรายังไฟไม่ได้นะเราไม่มีแฟลช
ได้อยู่
เออเออกูไม่มีของด้วยกูต้องมีอีกสองชิ้นอะถึงจะเริ่มสู้ได้ skill
ให้ speed ไปเรื่อยๆเราเล่นแบบ
ไม่เป็นไรตัว
มั่วมาก
นี้เราเล่นแบบนี้แบบไม่ตายให้ speed ไปเรื่อยๆให้มันเกิดกว่าให้มันเกิดกว่า
ตัวหมอมันแค่กดอาตอนกลางเกม ทนไว้อดทนไว้
ไม่มี ulti ว่ะสิบวิ เหี้ยมันก็แรงเกิน
ตาม
ไอ้สัตว์มันมา
รอดปะรอดปะ
กูกดผิดปุ่มไอ้เหี้ย
แต่ทำไมท่าพี่มันเท่จังวะ
ตายแล้ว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 
มีทะเลอยู่มีทะเลช่วยอยู่
เฮียแม่งห้าตัวเหมือนกัน
ไม่กูกดผิดปุ่มเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ได้อยู่ไอฟรีอะ
ไอฟรีไอฟรี
แต่รันกลางสวย
ปล่อยล่าง
เฮ้ยน่าจะเอาลิฟต์นะแป๊บนึงนะ
มีทะเลอยู่มีทะเลอยู่
เอามังกรอ่ะเรายืนนะให้ Fiora ดันฟรีอย่าอย่าเข้าสุดนะเว้ย
อุ้ย
ใครโดน
สั่งกูโดน skill ว่ะโอ้
เฮ้ยมันมีหุ้ยสวย
สวยพี่
โอ้ทะเล
ของการหลบ
ไอ้ทะเลปะ
พี่หลบแบบดิจิตอล
ลงล่าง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 เออไม่คือ
<laughs> มันเอากุยแก
ถอยเลยถอยเลยไม่มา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 เป็นการกรยืนเลย
ไอมา
มีไอ้มานะไอ้มานะไอ้มา
ไอมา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 
โดดได้นะ
ได้ไป
กากาได้ปะ
ได้กันกันกัน
บอกไม่ดีกว่าหรอเออ
อืม
โอ้โห
เหี้ย
พอเลยเตรียมมังกรด้วย
ยับเลยยับเลย
แปดแปด
อย่าบาลอนว่ะ
ไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียไม่เสียเราไม่เสียเราไม่เสีย
ผมอยู่ผมอยู่
ตรงกลาง
นี่เราเพราะเราไม่น่าฝืนต่อแล้ววะตัวเราแม่งไปลำบากว่ะ
ไอพุ่งไปโดนไอ้เหี้ยเทปแม่งดึงพอดีเลย
ผมมันไอ อันติมาเมื่อกี้
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอา
นะก่อนลมชิวๆ
แล้วความกลางอะ
ใครทะเลวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยเป็นดิ
แคทแคทเลแคทเลแคทเล เอ้ยกูว่าป้อมกลางอาจจะไม่แตกเนี่ยกูไปอยู่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมกันได้
ไม่แตกไม่แตก
อันติกูมีด้วย
แค่นอนติดนะแค่นอนติด
เราเทิร์นไฟได้นะ
มังกรมังกรมันไม่เอา
มันตีตัวเดียวมันตีมันตี
น่าจะเอาไปแล้ว
ผมหาบอล
ไม่เรากลางได้นะมันโลอะ มันต้องกลับบ้านอะ
อืม
เราได้กลางฟรีอะ
กลางไอ้ล่างฟรีถ้ามัน
นี่ใครแฟดบ้างวะไม่รู้
กากัดเทส
โอเคกันขึ้นอ่าสิบเก้าอ่ายี่สิบสี่ป่ะยี่สิบสี่
เทสป่าวะ
อยากได้ป้อมกลาง มาได้ปะ
เราดึงนะ
ไปอยู่โว้
มีซอนย่าอยู่มีซอนย่าเฮ้ยเอาได้นะ
ได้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 
แพ้มีแฟดนะ สวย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 
เอาได้ปะ อุ้ยเฮียมีแฟลชด้วยครับ
โอ้ยอุ้ยสวย
สวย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 
บังอยู่บังอยู่บังเขียวอยู่
โอ้โหกูเหี้ยวหรอเหี้ย
ถอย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 ผมอยู่ผมอยู่อย่างเงี้ย
เอาเลยถอยเลย
ไอ้ได้ล่างไอ้ได้ล่างได้อยู่ไอ้ได้ล่าง
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ตัวเยอะอยู่
กิน
คือมันต้องออ ที่มัน
มันต้องออยมันต้องใส่เรามันเจอไอ
ใช่ เฮ้ยบอลลอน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 เลยบอลลอนบอลลอนเลยบอลลอนเลยบอลลอนเลยบอลลอนตอนนี้ตอนนี้เลยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ได้เหรอ
มันเห็นกูนะ
ช่างแม่งช่างแม่งมันข้างล่างสามเลยบอลลอนเลย
ไปอยู่
มันโดนดีพีด้วยนี่
กากัดอยู่นะกากัดอยู่
เปิดอะไรต้องเปิดต้องเปิดไหมไม่งั้น รอเสีย
ตายมันไม่ตายนะอย่างนี้เราผมว่าไม่ดีนะ คิดว่าไง
รอนะรอดูกูรอดูกูเปิดดึงเปิดดึง
รอรอรอดึงพี่รอดึง
เตรียมถอยนะเว้ยบอกเลยเตรียมถอยนะเว้ยเตรียมถอยนะเว้ยเตรียมถอยนะเว้ย ถอยเลยเลยถอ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 ยก่อนถอยก่อนล่างฟรีแล้วล่างฟรีล่างฟรีล่างฟรี
เออไอไม่ตายไม่ตายเราไม่เสียอะไร
ล่างฟรีล่างฟรีล่างฟรี
ให้มัน rotate มาเฉย
เดี๋ยวมากลาง
เฮียอะไรเสียบอมกลางไอ้สัส
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ได้เงินน้อยเราได้ล่างฟรี
<laughs>
โอเคโอเคโอเค ไม่มี tele นะไม่มี tele นะอย่าโดนนะ
อืม
ไอ้ระวังนะล่าง
เตรียมบอลลอนนะเราเตรียมเตรียมบอลลอนต่อเตรียมบอลลอนนะเตรียมบอลลอนนะ
โอเคมาลอง แต่มันอยู่ล่างคนเดียวอุ้ยเฮียมอนอยู่นี่
มีการ์ดด้วยนะ
เออ เทล่างนะเทล่าง
บอลลอนยากว่ะตัวเรา
ตีให้มันให้มันกลัวให้มันมืดมืดมืดอะให้มันมืดมืดพอ
ตีดิตีดิ
ตีวอร์ดไอ้เฮียไม่ได้ตีบาลอนเลยนะ
เตรียมถอยนะ
เหี้ยอะไร
ถอยเถอะ
ถอยดิถอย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 
บอกตีให้มันมืดมืดให้มันกลัวไม่ตีบาลอนเลยสัตว์เอ้ย
ถอยนะถอยนะถอยนะ ออนออนออนมันมีทีพีป่าวะ
น่าจะมีนะเอ้ยออนมันเทเลพอไหมนี่เทเลบางกลาง
โอเคงั้นสบายเนี่ยเนี่ยเราโยกมันรัว
ระวังนะระวังกัน เทสเทส
ๆมัน
โยมา
เทสเทสเทส
ไปนะ
แย่มาแย่
ตาตามตามไปขึ้นแล้วนะ วิ่งอยู่ไล่ไล่อยู่ตามมาตามมา กูดึงกูดึงกูดึง
ไม่พี่พี่เจโดนมันนตินั่น
ไม่เป็นไรกูฆ่าได้กูฆ่าได้กูฆ่าได้
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
กูฆ่าได้
เกือบจัดเกือบจัด
สัตว์เอ้ยเกือบจัดแล้ว เดี๋ยวจะเปิดอ่ะ
มันสี่มันสี่ห้า
มาแล้ว
เออเปิดปะ
มาปาก กูสวัสดี
ไว
กล้วยทอดครับ
นี่ไง นี่ไงเปิด
มีแฟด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 มี
มอเยอะข้างบนนะทำไมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
แฟดมีแฟด อะไรมันไม่ตายวะ
บอยกูดึงมาบอยกูดึงมา
เออนี่นี่นี่อ๋ออ๋อเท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 
มีแฟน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 
สวยสวยสวยเห็นไหม
พี่ดึงว่าพี่กี่วิ
ป่ามันโง่
มี
พี่จะดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมากูมากูมาตาม
อันตีออนอยู่ผมมีอันตีออนอยู่ถ้าถ้าถ้าอันตีออนเราไฟได้นะ
สามร้อย
แคสเวียโนแฟดใช่ปะไฟปะ
ดูกูนะดูกูดูกูนะ
ดูได้ดูได้ดูได้
แต่ว่าเอ้ยมันเทเลมาถอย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 
ถอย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 
อ๋อนี่แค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 ่
ไปไม่ได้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 ไกล
ไปได้ไม่หรอ
กรัดสัตว์
ไม่น่าเลยกูว่า
ใช่เราต้องออกมารอวะไม่ปวดได้ให้ไอสปีดได้ไม่เสียมาโอ้ยพี่เจ
เฮ้ยเจเจปวดไหม เออ
ดึงดึง
อุ้ยอุ้ย
solo queue ไม่ได้ไม่ได้บอลลอนบื้อเฮ้ยเฮีย damage ไปไหนอะ
เฮ้ยเดียวไอ้เหี้ย
ไปจุดอีกไหนด้วยสัตว์
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคเก๊
อืมแล้วไปแล้วไป
อย่า
ไอ้ด้านไปด้านไปไม่ผมมี tele อยู่อะยื้อได้ปะยื้อได้ปะยื้อยื้อ
นานว่ะ
ไม่นานไม่นานยี่สิบวิ
เทส
แล้วคือตอนเนี้ยคือมันจะฆ่ากูละ
ไม่ถ้าถ้าเราได้ล่างสบาย
มีสเปลไหม
เจ๊มันกลับบ้านเจ๊
ได้นะบอลลอนมันนานแล้วน่ะ
อืม นะเขาต้องไปไหนมา
คอพี่ไปแข็ง
อะไรนี่
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ทะเล
เฮ้ย
ตัวแข็ง
ทะเล
ไอ้ไอ้มันกลับโอเคไม่เป็นไรนะ
ไม่ถอยแต่แรกเราไม่เสียเฮียแล้วเราก็ไม่ได้ป้อมอยู่ดี เจ๊งชัยเจ๊งเจ๊ง
อยากโยน
ไปเล่นมังกรดิไปเล่นมังกรเล่นเรื่อยๆได้
อืม
ล่างเรานะล่างเยอะมากล่างเยอะมากเลยดันกลางไปดัน
ดันกลางนะดันกลางนะ ไอ้รอด
ดันกลางบนไปล่างเยอะมากเลย
สวย โอ้โหไอ้ไอ้ใจเย็น โอ้ยไอ้รอด
ให้ช่วยป่ะให้ช่วยป่ะ
ไม่เราต้องเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย
เปิดเปิดไม่ได้ดิไม่มีแฟลช
โอ้โห
ไม่ได้ว่ะไกล
ตายไม่ตายเนี่ย
รอดันบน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 ล่างอย่าตายนะเว้ยอย่าตายนะเว้ย
บนจะแตก ได้บนได้บนได้บน เหี้ยอีไม่
เทนะเทนะ ผมมีอันตีอ่ะไอ้เหี้ยถ้าแม่งมาผมแฟดแห่เอาแม่งเลยนะ
เคป้อมยากเคป้อม ขึ้นบนนะถ้าถ้าป่ามาขึ้นบนนะ
ได้บนละ
ผมแฟดแห่แล้วพี่ฮุกอ่ะยังไงก็ตาย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต่อไม่เอายากไป
โรเทอะไรของมันวะฟังมัน
โอ้โหโอ้โห
ต้องไฟแบบไม่มีแคสโซเปีย อุ้ยอุ้ยโนแฟนนี่โนแฟนนี่
มันจะดีนะ ตรงนี้สองตัว
ตรงกลางนะมาดิ
มันมีทะเลนะไอ้สองตัวนั้นอะ
มามามาตรงกลางตรงกลาง
มันเห็นปะมันเห็น
ออน
กูมีแฟดกูมีแฟดกูมีแฟดมามา
ปะไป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 
เร็วค่ะมาเร็วค่ะ
โอ้ยยังไม่ได้แล้ววะ
โอ้โหเฮียแล้วอ่ะ
ถอยได้ปะถอยได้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 ถอย
ปล่อยเลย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  ผมผมแล้วผมแล้วผมผมผมปล่อยหนีดิหนีดิหนีหนี
ไว้
หนีนะอย่าบวกนะเขาบอกจะไปอย่าไปชิบหายแล้วไปโผล่ตัวนึง
อ๋อ
รักเพื่อนนะรัก
ผมรอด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  ได้อยู่ไอได้บนไอได้บนไอได้บนแต่ว่าเสียมังกร
อยากทุบจอที่หมาย
มันกลับไปตัวนึงไอ
ล่างล่างเว็บเข้าล่างเว็บเข้าเยอะมากเลย
ไม่แต่ไอไม่อยู่อะ
เอากาการ์ดก่อนได้ป่ะถ้าได้กาการ์ดได้ทุกอย่าง
นี่
ไม่เราต้องถากไว้เฮียมันไม่มีหวอดในเนี่ย นั่นไง
เอา
ถอยเลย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  ช่วยไม่ได้
งานนี้
อะไร
แต่มันจะมาแกะกลางๆรอนนี้
จริงแล้วน่าจะดักตรงเนี้ย
เฮ้ยมันเข้ากลางมันเข้ากลางมันเข้ากลาง ไปเลยไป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 
ไปบอลเลยบอลเลยลงล่าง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 เออชีพไม่ไปตีเขาอีก เฮ้ยเสียงเอ้ยอันนั้นตีนะ
กัดมานะกัดมานะ
ออนนั้นตี
ทันปะ
ทัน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 ไวไวมากไวมากไวมาก
มาเลยปอตีแล้วตีตี ใจเย็นน้องใจเย็นน้องเราเพื่อนได้นะเราเพื่อนก่อนนะ
สวย อู้ยังไม่ควรตีออกไอ้สัตว์
ที่เมื่อกี้เห็นถังกากัสไอ้สัตว์กูตกใจเลย
เอากลางนะ
ต้องเอา
ยืนฝั่งบนไว้นะฝั่งบนโนวาด
อืม
เวลเวลบนเข้าด้วย
ออนมันดันช้าออนบนมันดันช้า สวยสวยสวยไปต่อไปต่อระวังออนนะระวังออนระวังออนออนตีมาถอยก่อนนะอุ้ยเฮียอย่าไป
ใจเย็น
อุ๊ย
ดึงสิสัตว์เดี๋ยวก็ตายโห
ไม่กูดึงแขนกูดึงแขนตรงเนี้ยถ้าดึงแขนตายเลย
เคเคเค
หนึ่งแค่
โอ้ยไอไปแล้วไอไปแล้วไอไปแล้วอินฮิปอินฮิปอินฮิป
ระวังนะไอ้
โอ้ยมีซอนย่าอยู่มีซอนย่าอยู่ อุ้ยไอสวยสัตว์ไอเฮีย
อุ้ยไม่โดนเหรอ
นิดนึงนิดนึง
ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมไอโลไอโลถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ได้เลยได้เลยได้
รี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 
ไอ้ไม่เลยอ่ะ
เอ้ยไอ้ไม่ทะเลได้อยู่เนี่ยสามทางด้วย
ไปไปไป
เว็บเข้าสามทางนะมามา ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
เอามาการแฟดเปิดนะ
อุ้ย แม่งไม่เดิน
โอ้ยแคสเวียนตีแล้วแคสเวียนตีไปแล้ว กูกูกวนตีแล้วไม่โดนด้วยสัตว์
<laughs> เหี้ยแล้วนะ
ค่อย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 
เฮ้ยไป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 